เอาแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วครับ จานแกร็บ พลังแปดสี่ <laughs> เออสายพานกับว่าสายพานมันเอ้าเอ้า งัดกันแล้วมัน โอ้ยมันบวมครับตรงนี้มันบวม แล้วผมจะรอดไหมเนี่ย ตรงนี้บวมนะครับ มันหลายเที่ยวแล้วครับตรงนี้ แต่แต่เพิ่งมาติด เพิ่งมาติดคันนี้แหละ โอ้ มัน ท้องช้างครับ โอ้ปุกกี้ดังมากเลย แต่งทางกันหน่อยฮะ เดี๋ยวไม่รอดนะ ถ่ายคลิปเลยคนอื่นตัวเองโดนนี่ฮาเลยนะครับ ดูดูตรงที่ขุดครับแล้วก็น้ำออกแล้วครับ หมดสิทธิ์เลยครับลงลงไปเอาดิน ทางยโสครับนาก็ยังเขียวๆนะครับ หลายพื้นที่ครับยังไม่ได้เก็บเกี่ยวครับ น่าจะเกือบสิ้นเดือนแล้วครับ กว่าข้าวจะสุกจะได้เกี่ยว แต่ดินมองนี่มันเป็นนั่นนั่นเหี้ยครับ มันบวมมันซุ่มน้ำออกครับห้อยโจกออก ฮะ ของต้องลุ้นเที่ยวกันต่อไปครับ มาลุ้นคันนี้ครับ โอ้เหยียบน้ำ โอ้ยอย่างมาถ่ายคลิปก็เหยียบน้ำ โอ้
เว้ย
ทำไมคุณไม่ถอยรถไปครับ
อยากเอา
เฮ้ยคือมาถอยรถไป
เดี๋ยวลงแน่
เอ้ยไปเอาดิน หลอดบ่น้อเฮา ปิดเพลงเอา หลอดบ่น้อดินมันท้องสร้างเหรอ นี่ครับข้างหน้าครับเล่นทองสร้างแล้ว โอ้ยเหยียบน้ำปวดมุกๆ ลงไปถ่ายคลิปเลย
ก็ปวดงานโรงเรียน
ขีดเที่ยวขีดเที่ยว เที่ยวนี้ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสอง โอ้ปวด นี่ครับมันต้องขุดลึกๆเอาครับ ต้องรอหน้าแล้งครับ ที่เหลือค่อยเอาได้นะครับ ต้องรอให้แห้ง นั่นแหละครับ เดือน สองเดือนสามก็คือ ปีหน้าไปแล้ว เขายังเขียวๆอยู่ครับ หลายพื้นที่นะครับทางยโสยังไม่ได้เกี่ยวเลย โอ้ปีกแล้วปีกแล้ว มาครับมาลุ้นกันครับ ขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อนนะครับ
อืมสีดำดำ
จะสีดันอย่างเดียวเลย เรียบร้อย ว่าแล้ว เออไหมไหมคาดไหม เอา
เอา ห่วย โอ้ โหเยอะ อืมคิ้วค่ะ
คิวขาดเลย เรียบร้อยครับเสียดาก
มีคันใดหลอดจะคัน
มันจะไปไทยหัวควันเขาจะควังกระโดน จะคล้องกระเสียตูดด้วยกัน แล้วหมดแล้ว
โอ้ค่ะ
โอ้ยปวด เหยียบน้ำมือนี่ ปวดมาก
ค่ำแล้วค่ะทุกคน คนเฮ็ดงานอยู่กับครับไป โอ้ตายตายตาย
เอฟ ซี มาเฮ็ดงานหยังนั่งเล่นโทรศัพท์ว่าซั่น
หาเงินได้หนีละพอได้ค่าน้ำมัน วันนี้ก็สิได้ยี่ดอกน้ำมันเตือนแล้ว เติมอัดไว้จักสองพัน
น้ำมันเตือนแล้วครับน้ำมันก็สิเบิดเด้อเดี๋ยวนี้ น้ำมันเตือนแล้ว สองเที่ยวแล้ว
ยี่สิบสองเที่ยว กลางได้สามสิบจิ
ได้อยู่ดอกสามสิบเพราะว่าสิเทมาทางนี้นำอยู่ เททางยาวมันนี่ก็สิสิบรถ
มืดนะ ฟิล์มเพลงมืดไปเลยนี่ เอากระจกลงถึงจะแจ้ง
เอาคลิปเด็ดดีวะ
อืม
ตำต้นยางขาด
ดูว่าซ่อมรถเด้อ
บ่
โน่ก็สิเล่นโอ้ตายเล่นเสียงเถอะ
ทอมันลั่นหนนะ ทอแตงหนนะ จำบอกว่าเนาะ
เนี่ยเนี่ย นักถอยติด
บ่ได้บ่ได้อั่นบ่ได้บ่เปิด
นั่นเอาอีกแล้ว มักถอยแห้งๆติด
บ่ได้บ่เปิด เขาต้องอัดเด้กะซั้นเราสิเทได้น้อย
จะออกได้ไหมคะทุกคนมาลุ้นกัน
เพราะว่าเพิ่นเอาจนพอนะเราต้อง
อ๋อ
ใช้เทคนิคให้เทได้หลายที่สุด
จงไว้ในเด้อนี่นี่ต้นข้างหน้านี่ ก็กระจกนี่ อืม ตาย คุณเป็นแนวอื่นมันนี่แหละใครแตกคักๆกลับเป็น ปกติเป็นคนขับมันบ่
จะได้เอาน้ำมันสิเบิดเลยเด้อนี่ โอ้
ในหมู่เรียนติล่ะ
บ่บ่มันเบิดดอกถ้าเบิดมันสิดับวูบโลดดอก
โอ้ น้ำมันเบิดค่ารถมันบ่ดีเด้
เป็นหยังคือบ่ดี
เอา
จักแหละเข้าว่า
มาจากแล้วเข้าว่าอีหยังขี้ฝุ่นขอนถัง แล่นขึ้นลำใจ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน
เอออยู่เที่ยวนี่แหละ
เดี๋ยวจะเอาไปจอดแล้วค่ะ แล้วให้ อ้ายแล่นสองคัน
ที่แรกว่าสิถ่ายคลิปเด็ดอันรถติดว่าหั่น
ให้เพิ่นซ้ำเพิ่นมาแตะไกล
เฮาก็เสียนางเอกครับ
บ๊ายบาย